เลียกับแนวแบบสหประชาชาติอ่ะคือรถที่เขาใช้แบบ
ออสเตรเลีย เป็น UN น่ะเป็น
กองทัพอ่ะกองทัพอ่ะกองทัพอ่ะ
มันเหมือนตรงไหนวะ ไม่ มันเหมือนตรงไหน
นี่มันเหมือน เหมือนยังโอเค วันนี้เราจะมาอัปเกรดเขาเพิ่มด้วย รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยก็ modify design by พี่วินแหละ
ทำเองด้วย
เขา ทำเองทุกอย่างในเรื่องของรูปพรรณฐานเขานะกระจกนี่สั่งมา snorkel สั่งมาติด แล้ววันนี้เราจะมาติด winch ซึ่งเป็น winch
เฮ้ยนี่แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
พบกับมดเขียวชมไพรครับผม Welcome to my channel เราไม่ได้เจอเจ้าคันนี้มานานแล้ว ทุกคนอาจจะจำได้มันคือเจ้าเมาคีที่เราวางคันนี้จาก
วางคาน
Toyota Mighty เดิมๆซึ่งเป็นของ
ขับสอง
พี่วิน เจอเจ้าของแล้วกันพี่วินครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่วินครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าของอู่ เจ้าของอู่
แล้วก็เจอเจ้าของสถานที่เจ้าของอู่
เฮ้ยไฟปิดไฟเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟ
เปิดไฟ
โอ้
นั่นชักออกมาเป็นเจ๊แค่เลย ก็เจ้าของอู่พี่นานะฮะสถานที่เราถ่ายทำวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี้ เรามาอัปเดตเจ้าเมาคีเรียกว่า
อ่า
เดี๋ยว
ฮะ
น้ารับจบเยอะ
เฮ้
ใช่
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวให้พี่ขันน็อตให้ด้วย
นะเพื่อนเขียว
เฮ้ย
จากเดิมที่เป็น Toyota Mighty ตัวเตี้ยๆเดิมๆเรานะแล้วเรามาวาง
ทุเรศทุเรศ
ขับสี่เป็นคานแข็ง
ดูดีขึ้นมาเยอะ
อ่า
ช่วงล่างด้านหน้าเป็นคอยล์โอเวอร์โช๊ค
อ่า
ด้านหลังเป็นแหนบ
เหมือนเดิม
อ่า
ใช่แหนบสุดๆด้วยเห็นว่าอยากจะเปลี่ยนอยู่
แรกเริ่มคือ แรกเริ่มคือรถบ้าน
รถบ้าน
รถคุณปู่เลย
รถลุง รถลุง
รถลุงเลย
รถลุงอ๋อรถลุงพอนะ
วิ่งความเร็วได้ประมาณสัก60
อ่า
80
65
65
5
น้ำดัน
แย่เลยตอนนั้นตอนเนี้ย
โอ้โห หนักเดิม
หนักกว่าเดิม จากคลิปที่เราทำนะ ใครที่เป็น FC ใหม่สามารถเข้าไปดู story แรกของเขาได้นะ เดี๋ยวพี่มดแปะลิงก์ไว้ให้
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะ เวลานี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เขียว
อัปเดตจากเจ้าเมาคีตอนนี้รูปร่างหน้าตาเขาแต่งทรง
อ่า
UN แล้วดิ ออสซี่
UN ออสซี่
ผสม UN ออสซี่
เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทย
แอฟริกาใต้
ไม่ใช่แนวออสเตรเลียกับแนวแบบสหประชาชาติอะ
แนวออสเตรเลีย
ลูกครึ่ง
เป็น UN น่ะเป็น
รถที่เขาใช้แบบ
มันเหมือนตรงไหนวะ
กองทัพอะกองทัพอะกองทัพอะ
ไม่มันเหมือนตรงไหน
นี่มันเหมือนของเสานี่
เป็นไม่ได้
<laughs> เหมือนยังโอเค
คล้ายๆ
วันนี้เราจะมาอัปเกรดเขาเพิ่มด้วย รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยก็ modify design by พี่วินแหละ
ทำ
อืม
เขา
เองด้วย
ทำเองทุกอย่างในเรื่องของรูปพรรณฐานเขานะกระจกนี่สั่งมา snorkel สั่งมาติด แล้ววันนี้เราจะมาติด winch ซึ่งเป็น winch
เฮ้ยนี่แหละ
เราสั่ง winch X Blue มา
ไป
อ่า
วินนอนวินนอน เดี๋ยวได้นอนวินแน่
ไม่อยากนอน winch นะ
เอาเตอร์วินตัวเนี้ย
วันนี้เรามีโปรแกรมคือติด winch ติดตั้ง winch
หนึ่งติดวิน
winch 14,500 ปอนด์โอ้โหเรียกว่าแรงดึงนี่สำหรับเจ้าคันนี้เลยตัวเดียวก็เฟี้ยวได้
มหาศาล
โมโหลีเลยเนี่ย
อืม
เราจะติดสองตัว
แต่เราจะติด2ตัว
มีตังค์เยอะเหรอ
วันนี้ก็เลือกตัวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้
นี่
เฮ้ยลองตัวนี้ก่อน
ก่อน ได้เอาตัวนี้ก่อน
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้น
เอ็กบูต้องเข้าเอ็กบูต้องเข้าตัวที่สองเอ็กบูอีก
เอาคุณเหรอ
ซึ่ง เขาเรียกว่าความพิเศษของเจ้า winch ตัวนี้ก็คือเป็น
ใช่ เขาแถมไมโครโฟนด้วย
ไม่ จะบาตา
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นรีโมท
อ๋อ
เป็นรีโมทไร้สาย
เป็นบลูทูธได้ด้วยใช่ไหม
ใช้สายได้ด้วย
อ่า
ดึงมาเปล่าๆอย่างนี้ใช้กับตัวเองก็ด้วย
อ่
ได้
อ๋อ
า
ลอยๆอย่างนี้ก็ได้เป็นรีโมทในตัว
อ่า
เป็นแม่เหล็กได้ด้วยนี่
อ๋อ อ๋อ ใช้งานง่ายเลยเออ
ร้องเพลงได้
เออ
ร้องเพลงได้ด้วย
วัดแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิก่อน
วัดอุณหภูมิได้อีกอ่า
ก็มีตะขอ
อ่า
ของเชือก winch มีเชือกมาให้เป็น safety แบบว่าเราดึงแทนเชือกตัวนี้ก็ได้
อันนี้
อ่า
ตัวนี้เป็น fairlead ให้มาในชุดเลย
อ่า
เฮ้ย
เซ็ต
ยังไม่พอยังไม่พอ
มา
หมวกอาบน้ำ
คือวันนี้เราแถม
<laughs> หมวกอำ
หมวกอาบน้ำไม่ใช่แขกนะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วมันคือผ้าคลุมวินน่ะ
อ่า
คุมยังไงคุมยังไง
คลุมอย่างนี้ไง
อืม
อ๋อ ถ้ากับผมไม่ต้องถอดเชือกเลยสิ
อ๋
นี
ก็ไม่ต้องถอ่ดก็ได้ครับ
ไม่ต้อง
อ
เวลาแดดร้อนๆเอานี่เลยคลุมเลยคลุมเล่ยพี่
นี เวลาเราจอดอยู่บ้านเรา
นี
กลับจากป่าแล้วทำความสะอาด
่
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วเราใช้ผ้าคลุมเรียบร้อยเออ
แต่ เชือก พี่ต้องถอดมาซักก่อน
นี
ถึงว่าจะเก็บเข้าที่อย่าง
่
ซักมือซักเครื่อง
นี้ได้แล้วก็คลุม ซักมือครับซักน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็
<laughs>
ไอเนี่ยเขาทำมาเผื่อแบบคุมรถไปได้ทั้งคันเลยนะเนี่ย
ตากไว้ในที่ร่ม อ๋อนี่ย่นไว้
ย่นไว้ย่นไว้
อ๋อเชือกกี่มิลคะเชือก
winch เชือกตัวนี้เราสั่งมาเป็น winch เชือกนะทุกคนมันมีเชือกและสลิงตัวนี้ที่ให้มาเป็นเชือก12 มิล
อืม
เรียกว่าพี่เขียไปลอง test ใช้งานมาในระบบของ winch เพลา
แน่
ดึงรถทั้งคันของเชือกตัวนี้มาแล้ว12 มิลเรียกว่า
ต้นมะม่วงกับหลม
เหนียวมาก
ราฟาเอลใช้ตัวนี้เลยใช่ไหม
ดึงถนนยู่เลยอะ
<laughs>
ฮะ
ราฟาเอลใช้ตัวนี้เลยใช่ไหม
ราฟาเอลจะเป็นตัวเล็กกว่านี้
เชือก ตัวเล็กกว่าแต่
อ๋อเหรอ
แต่ตัวเล็ก
เชือกเป็นไซส์นี้พี่
ของผมจะเป็น
อ๋อ
13,500 ปอนด์อันนี้ของพี่จะเป็น
อืม
14,500 ปอนด์
รถไม่แรงเครื่อง
เอามือ
ชนะเลย
แรงรถแรงไว้ก่อน
ชนะเลย
อันนี้ชนะแล้ว
ชนะ
ทีแรกผมนึกว่า 140,000
อันนี้ชนะเลยแล้วก็
กับที่สอง
เพิ่มความแรงให้กับเจ้าไมตี้ ซึ่งเดิมมันเป็นเครื่อง 2L
2L
เดิมๆ ไปติดตั้งเทอร์โบมาแล้ว
เทอร์โบแล้ว
ตอนนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นปั๊มเพื่อให้ match กับเทอร์โบ
ปั๊ม
ซึ่งปั๊มตัวนี้เลือกใช้ก็คือจะเป็นปั๊ม 12 มิล
อ่า
ของอาคมดีเซล
เอ้าเหมือน
อ่า
นะ
พวกปั๊มบางจากปั๊มเอสโซเลยไหม
ไม่ใช่ปั๊มโซล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ปั๊มน้ำมัน
เป็นชื่อร้านทำปั๊ม
ใช
อ่
เฮ้ยร้านนี้
่
า
ดังอยู่
ปานบุรี
อ่า
ไอ้ตรง
ปั๊มอันนี้มาจาก
ไมเคิ
ไมเคิล
นี่
อ๋อ
ลพีชีพมาให้
อ๋อ
เรียกว่า ขับจนเครื่องพัง ปั๊มยังไม่พัง
ขอบคุณนะอุ๊ดนะครับ
อย่าเพิ่งไว้ใจ
ฮะ
อาจจะพัง
อาจจะพังก็ได้
เดี๋ยวดูว่ามันพังแล้ววะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดู
อย่างน้อยต้องได้เชื้อเป๋มาแหละ
เชื้อเป็ดนี่นะโอ้โหอย่าเอาเลย
<laughs> เออ
body ก็คล้ายๆกันด้วย เดี๋ยวรอ
body เดียวกันด้วย body เดียวกันด้วย
น้องเจมมาติดตั้งให้นะ
อ่าโอเคปั๊มชมพูลงอาคมเหมือนเดิม
โอเค ใช่
โอเคตอนนี้เราติดตั้ง winch กันก่อน
มา
ลุยเลย
ก็เดี๋ยวพี่นาจัดการครับ
ยังไม่กินข้าวจัดการกันโถ่ใส่น็อตแค่สี่ตัว
เออติดตั้งง่ายติดตั้งง่ายได้
ผ้าไป มา
ไปหัดทำกันเองบ้างพวกมึงอะนะรับจบ โดนหลอกใหม่แล้วเหรอ ต่างชาติ
มันต้องอ้อมทางโน้นมันต้องอ้อมหมุนทางนี้ป่ะ ร้อย ขาดสั่งตัดมา laser cut มาเอง
เฮ้ยนั่นได้อยู่
ถาดยึดกับแชสซี
ตัวถาดวินนี่ก็สั่งพับมาใหม่ พับมาแล้วยึดกับแชสซีรถโดยตรงเลยใช้น็อตยึดเข้าเลยเป็น
เป็น อันนี้เป็นงานแกทำเอง
laser cut
handmade
ใช่ครับสั่งได้
อ๋อ สั่งได้เหมือนกัน
โอ้
ก็ส่งขึ้นไปแล้วก็แบกกลับมา
ไอ้ยะ พอดีเป๊ะ
นะ เครื่องเรา
ง่ายเลยนะ
ยกเครื่องอะไร
ง่าย
โหติดตั้งง่ายมากเลย เอามาอีก ตั้งง่ายติดตั้งง่ายไม่ยาก
พี่แหล่นี่แว่นตัวนี้ตรงปะ
ติดตั้งเองก็ได้เลยเนี่ย ถ้าเดินไฟเป็นอะ ไฟไหน
เดินไฟกับไส้บวกไส้หลอกเขาเลยเดี๋ยวให้ทำเลย
น็อตสี่รูตรงเป๊ะ
ดูตรงเลยไหม
รูตรงเป๊ะเลยซ้ายเสร็จหมดแล้วเหลือขันแน่น
เจ๊เมียไปไหน
ไม่มีครับ
เอาเด็กเลิกไปแล้วเหรอ ทุกอย่าง
แค่เนี้ย
ใช่
เขาไม่ได้ทดลองใช้
ตายแล้ว
ใช่ไหมเจ
เกินไปหัวนา
ทดลองใช้
รถอีกตัว สี่ตัว
รถจะให้
ง่ายมากเลย
น้ำมันแล้วก็ แจ้งผ่าน
นี่เราใส่เสร็จแล้วให้พี่ณมายิงบล็อก
เวลามีตังค์
จบที่เขาเบาที่สุด
จบที่เขาเบาที่สุด
พอเวลาลำบากมา
ไปเรือเลย
พี่ณ
ครับ
ผมมีอะไรจะบอกครับ
ว่าไงครับ
พี่ณมายิงบล็อกลงให้หน่อย
แล้วจบที่พี่ไง
บอลลมไหมวะ
จบที่เราเบาที่สุด
ตามคอนเซปต์
พี่ณรับจบไหม
นี่เดี๋ยวบอย
พี่ณรับจบ
เจมตั้งคนนี้นะเด็กขา
ใช้ได้ค่าแต่ไม่มา
เควินเด็กคันอะไรปะ
ไอโดง มันจะรื้อพี่ไม่ให้รื้อ
เราจะยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้รื้อครับ
เอาแล้วทำไมไม่ใช้หกเหลี่ยมอ่ะ
หกเหลี่ยมมันแถมแฟรีครับ
ว้าย
ฮะ
แล้วบอกว่าจบที่เราเบาที่สุด
หกเหลี่ยม
ยิง
เขาเล่นแบบขำๆมึงก็ไม่ขำเลยอะ
เออ
เอาใหม่
เอา
เอา
ดิ
เนาะ
ทำไมไม่ใช้น็อตหกเหลี่ยมอ่ะ อันนี้ก็ขำเกิน
งอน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 เลยงอนเลย
ไม่ตั้งใจขำอ่ะ
เอาแล้วไม่ใช้บล็อกลมอ่ะ
โอ้โห รถคันนี้ไปใช้อะไรบล็อกลม
โอ้โห หันไปดูไอแดงก่อนหันไปดูไอแดงก่อน
เปลืองลม
เป็นไงอีแดงอ่ะ
โอ้เป็นซาก
ไม่มัน ต้องขันไล่ก่อน
เออ
นี่มันต้องไล่ตรงข้ามกันนี่
ต้องขันไล่ก่อนจ้ะ
จบพี่นะ สุดยอดเลยเนี่ย ถ้าไม่มีพี่นะใส่ไม่เสร็จนะวินตัวเนี้ย
นี
แค่นี้ก็พอ่แล้วมั้ง
เฮ้ยอีกหน่อยนึง
โอ้มันเอ็กบูอะ กูว่าดึงกันจนหลุดออกมาดิ้นอยู่นอก
ไม่รู้โอ้
โอ้ยเขาแยกถาดไว้
เอ้ย
อิสระไม่มี
พี่นะเอ็กบูเขามีคอนเซปต์ของเขานะอะไรนะอ้วนบอกพี่นะหน่อย
ให้เอ็กบูอยู่ทุกการเดินทาง ของคุณ
ล่ะ
เอ็กบูครับรถผมความร้อนขึ้น
ใช่
กลางสุขุมวิทเลยครับ
เดี๋ยวผมส่งสไลด์ไว้ให้
วันก่อนหน้าไปไฟแดงติดไฟแดงหน้าพารากอนความร้อนขึ้น120เกือบตาย
ระบายความร้อนไม่ได้
มันใช่รถไปพารากอนเหรอ
เอ้ารถคุณไปเที่ยวป่ารถผมไปพารากอนครับ
เออ
โอ้โห
สยามนี่วิ่งฉิวมากี่รอบแล้ว
ใช้งานผิดประเภทนะพี่นะเนาะ
คุณออกจากแก๊งเราไปเถอะ
เออ ของเราต้องไปไหน
ไปป่านี่
เออ
นี่ดูสภาพนี่
ไปแข่งนี่
ดูสภาพนี่
เออ
ยังวิ่งไม่ได้เลย
มึงจอดอยู่เลยนู่น
ที่เขาต่อเขามีแผน
เออมีแผลหรือมีแผล
มีแผล
อะโถ
อะไรนะออกเสียงชัด
ที่จอดเนี่ยมันมีแผน
ๆอ๋อ
ลองถ้าไม่รื้อเหรอ
เป็นไง
กูโดนกี่งานแล้วเนี่ย
ต่อไปติดตั้งแฟรีดค่ะ
พี่ย
ยึดวินเข้ากับถาดวินเรียบร้อย
แทบไม่ต้องขยับป้ายเลย เปิดใช่ไหมล็อกดูใช่ไหม
เนี่ยได้แล้ว เสร็จ
แล้วมันไฟขึ้นทางไหนนะ
มันต้องเนี่ยแย่เข้าไปเนี่ยเด็กต้องถอดหมดเลย
รอบนี้ใช่ไหม
แล้วแบตมันอยู่นี่ไงมันแย่เข้าไปช่องนี้อะ
อันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว ไอ้สายไฟนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวทีหลังได้เดี๋ยวให้เจมส์รื้อก่อน
จริงมันต้องผ่าไอ้นี่
อันนี้ต้องเอาขึ้นก่อนไหม
เอากันชนเข้าก่อนเดี๋ยวเจมส์ยืนแล้วมันจะหล่น
อะไรอะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับการ
ไปนี่
เราตัวนี้ก่อนไหม
ติดตั้งวินเหลือติดไฟ
เหนื่อยวะ
แล้วตรงนั้นเดี๋ยวเราจัดได้ไง
เหลือติดไฟ
เราหิ้วตัวนี้ก่อน
จริงอะลองได้เลยนะเนี่ยไม่เชื่อเลย
เหรอเฮ้ยยา
เนี่ยกดใช้ได้แล้วจริงเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย จริงเหรอ
จริง ไว้กาวอีกเส้นหนึ่ง
ครบแล้ว
ลองดูนะ
อ๋อ
อุ้ยแรงแรงแรง
อันนี้เราฟรีไว้ฟรีสปูน
อ๋อ free spool ไว้
ใช่
free spool ล็อก spool เขาเรียกว่าล็อก spool ไหม <laughs> เออเว้ยได้นะทุกคน
มันสะดวกเพราะว่า
เฮ้ยมันเร็วว่ะ
รีโมทนี่ไง แล้วมันเต็มโหลดนะพี่เนี่ยเพราะว่ามันเร็วแค่นี้ก็คือวินก็คือตามนี้เลย
เฮ้ยนี่ขนาดแบบไม่ได้แน่นอะไรมากมายเลยนะ
พอแล้วพอแล้วพออันนี้
อื
เห็นไหมนะ
มีความ สะดวกในการใช้งานเรื่องของรีโมทนะทุกคน
ที่วางใส่ค้อนเลย
เพราะว่าเขาเป็น แถบแม่เหล็ก
ทำไมไม่จับขาข้างล่างก่อนเหรอเจ๊ย
โอ้โหแน่นอยู่นะ
ประคองไว้ก่อนพี่
นี่ นอ ไม่ต้องกลัวกลิ้งในรถเลยนะ เป็นแถบแม่เหล็กแปะได้เลยนะ หยิบวางแล้วก็แปะแปะแปะเลย
ไม่ ไปถึงรถ วินแล้วเกิดอุบัติเหตุเงี้ย ไอ้นี่มันยังแปะอยู่ตามหลังคาได้อะไรได้ยังควานได้เจอไง
เออใช่ เออ โอเคนะ ต่อไปก็เป็นการยึดกันชนนะคะตอนนี้
เอาของพี่เจมส์เลยไหม พี่เจมส์มันจะนานเลยดิของเรามันแป๊บเดียวเลยขันพวกเนี้ย
ยึดกันชนเสร็จแล้วเราก็จะ เปลี่ยนปั๊ม
กลัวเจมจะเผลอเหยียบกันชนหน้าทิ่มลงมาไม่ใช่เลย
เปลี่ยนปั๊ม ลงอาคม
ไม่เป็นไรอยู่กู้ภัยแล้ว
วันนี้พี่อาคมส่งลูกชายมานะคะ ส่งลูกชายมา
มันใส่สามคน
ในการลงอาคม
กูแม่งใส่สองคนใส่คนเดียว
คุณเป็นเจ้าของอู่คุณนะ
ใช่ดิพี่มันก็แม่นน็อตดิพี่
ลูกชายก็ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะ
เจ้าของอูไง
เฮ้ยรับจบ
ที่ทำเกี่ยวกับ
ผม ช่างก่อสร้างผมจะแม่นน็อตได้ไง
เรื่อง รถซิ่งความแรงนี่ก็ ยอดเยี่ยมเลย
อะไรละนะโมดีเซล อ๋ออาคม
<laughs> อาคมดีเซล
นะโม
<laughs>
อ้าว ใส่เข้าไปโถ่น็อตแค่เนี้ย เยี่ยมลูกบล็อกอยู่ข้างล่างเลย
แกเอารถไปพารากอนหรอกอะจะติดวินทำไมอะ
รถคันนี้ไว้ไปพารากอน
เลอะเทอะเนาะ
อะไรนะ
เลอะเทอะ
เฮ้ยพี่นะ เราต้อง หลอกแกไปป่า
พารากอน
เราต้องหลอกแก
เกี่ยวที่มันมีอาบอบนวดเยอะๆเหรอ
นั่นโพไซดอน
<laughs> โอ้ยรู้จักด้วยอะ เป็นไงล่ะ พี่เขียวตาลูกวาวเลย
รถคันนี้ไปพารากอน
<laughs>
เหนื่อยวะ
เดี๋ยวให้พี่เขียวหลอกล่อ เข้าไอ้นี่อเมซอน <laughs> ไปป่า
เดี๋ยวเราจะพาไปป่าโพไซดอน
<laughs> ไม่ใช่ป่าแล้วนะเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ใช่ป่านะ
ใต้คอก็มองไม่เห็น
มาแล้วน้องเจมส์ จากอาคมดีเซลครับสวัสดีครับน้องเจมส์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างพี่เจมส์ดูแล้ววะ
ตัวนี้ก็คือปั๊
ปั๊มพิวุฒ
ใช่ครับ
มเดิมของเจ้าไมเคิลเป๋ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สภาพที่เขาถอดออกก็คือยังใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้พี่เจมส์กำลังคิดอยู่ว่าไม่รู้ว่าถอดไว้นานแล้วหรือยังใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าปกติปั๊มพวกนี้ถ้าถอดไว้นานแล้วเราควรทำไงพี่เจมส์ล้างเหรอ
ถ้าถอดไว้นะครับถ้าทิ้งไว้นานก็ควรเอาน้ำมันเครื่องหยอดไว้ทิ้งไว้สักหน่อยดีกว่าว่าข้างในมันติดได้อะไรได้พวกนี้ครับเพราะเป็นคราบโซล่าอะไรพวกนี้ครับถ้าทิ้งไว้นานนะ
อ๋อ
อืม
ฮะ
กลัวว่ามันจะเหนียวติดนะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่นี่เราก็ยังไม่ได้ล้างนะพูดถึงว่าเพราะว่าวันนี้เราเอาปั๊มตัวนี้มาแล้วก็จะให้น้องมาใส่เลย ก็ข้ามขั้นตอนไปสักหน่อยนึงจริงๆควรจะส่งให้น้องได้ล้างก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าด้วยที่ว่าพี่เขาภารกิจแล้วก็มาแบบ อย่างแบบชั่วโมงเร่งด่วนเลยนี่ก็ 3-4 ทุ่มก็ให้น้องเจมส์วิ่งมาใส่ให้เลย
อ๋อ
ก็ได้เรามาดูกันวัดดวงกันเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดว่ามันใส่แล้วมันอาการถ้าว่าข้างในมันติดมันเป็นไงพี่เจมส์สตาร์ทไม่ติดหรือว่า
มันจะติดติดยากๆอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
แต่คิดว่าถ้าไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเข้าก็น่าจะไม่ค่อยเป็นไรครับพวกนี้
ครับเพราะก่อนหน้านี้เขาห่อไอ้ผ้าพลาสติกไว้อยู่
ครับ
คือเขาก็น่าจะเก็บดีนะแต่เขาเปลี่ยนประมาณปีหนึ่งได้ไหม
ใช่ใช่ ได้แล้วนะจริงๆก็นานอยู่เหมือนกันก็วัดดวงเลยเดี๋ยวพี่เจมส์ใส่แล้วก็ลองสตาร์ทดูแล้วก็จูนด้วยไหมเห็นพี่เจมส์ว่าจะต้องปรับ
เออ เออ
ได้ได้ได้
น้ำมันอะไรด้วยก็เดี๋ยวเขา service ให้เลย
โอเค
โอเค
รู้เรื่องเดี๋ยวเรามาลุยกันเรื่องปั๊ม โอเคจบเรื่อง winch ไปค่ะทุกคนตอนนี้เรา พี่เจมส์รื้ออะไรไปบ้างแล้วนี่เริ่มถอด
หรือหม้อน้ำ
เริ่มไอ้นี่แล้วว่างๆแล้ว
ออกแล้ว เพราะว่าตัวฝาไอตัวปั๊มของไมตี้เองมันต้องรื้อพี่เจมส์ต้องรื้อฝาหน้านี้ออกใช่ไหม
ใช่ครับ
สายพานทั้งหมดเลยโ
โอ้โห
ใช่ครับ
อ้โห
โอ้ที่แรกตรงนี้มีหม้อน้ำอยู่ก็รื้อออกไปแล้วนะคะทุกคน
ต้องมืออาชีพ
ต้องรื้อฝาหน้าอีก
ไม่มืออาชีพนี่หมดสิทธิ์เลย เยอะเหมือนกันนะ
ใส่ไอ้ปั๊มตัวเล็กๆนั้นตัวหนึ่งอะนะ
ใช่
อืม
หมดเลยหม้อน้ำแป๊บหัวชงหัวฉีด
อืม
เห็นว่าจะยกเครื่องออกมาด้วยมั้ง
<laughs> ไอเจ้าตัวนี้มันเป็นเครื่องอะไรนะพี่เขียว
2L
เป็น 2L นะทุกคน อ๋อ ว่าทำไมถึงใช้ปั๊มเจ้าไมเคิลนะ
ใช่
เพราะว่าเป็น 2L นี่เอง กระดิ่งวัว
2L โบ
อืม
แต่ตัวนี้มันเป็น 2L บ้านเรา ผูกโบมาแล้วก็เลยมาใส่ปั๊ม
อ๋อ อืม
เราใส่ปั๊มเพื่อน้ำมันป่ะพี่เอ็ม
ใช่ครับเพื่อน
ให้น้ำมันมันพอกับอากาศที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหม
ถูกครับ
อ๋อ
ครับพี่
ให้มัน balance กันนะ
นะ นี่โบเดิมมันเมื่อท่านเนี่ย
หมายถึงว่ารถกระบะที่เตรียมไว้หรอ
ใช่ครับ
เรือ อ๋อมีขึ้นไม่เตรียม
โอเค ถอดออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่คือเจ้าปั๊มตัวเดิมของเขา
ใช่ ไมตี้นี่มันลื้อยากไหมพี่เจมส์เพราะฝาหน้ามันตอกเลยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องเปิดฝาหน้าเพราะมันไม่มีช่องเปิดแล้ว
ต้องรื้อชุดหม้อน้ำใส่บงสายพานออกหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วไซส์คือเท่ากันไหม
ใช้เวลา
ตัวไหนคือลูกปั๊มมันนะพี่เจมส์
ลูกปั๊มอยู่นี่ครับตัวนี้ลูกปั๊มมัน ตัวสี่เหลี่ยมตัวล่างนี่ครับ
อืม
ก็คือที่ว่าถ้าเราเปลี่ยนถ้าว่าปั๊มตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น12มิลได้
ใช่ครับเปลี่ยนตัวนี้ได้ใช่ครับ
ชักตัวนี้เปลี่ยนเอาตัวนี้คือเป็นตัวปั่นน้ำมัน
ใช่ครับ
อ๋อ
หัวใจมันเลยครับตัวนี้
แต่ว่าตัวของพี่อู๊ดตัวนู้นก็คือตัวนี้เปลี่ยนแล้ว
อืม
ใช่ครับ
เปลี่ยนเป็น12มาแล้วก็คือเสื้อนี้
ครับผม ใช่ครับ
แล้วฝามันต่างกันไหมพี่เจมส์
ฝาใช่ครับฝาต่างกันฝาอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นฝาเทอร์โบครับ
อ๋ออันนี้คือที่เราจะใส่
อื
อันนี้ฝา
ม
อันนี้เดิมเขาสังเกตว่าฝาตัวนี้มันจะสูงต่ำไม่เท่ากัน
เดิม
อ๋อยกสูงอะนะ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าฝาสูง
อืม
ใช่ครับ
ฝาสูงหรือฝากลาง
ฝาสูงครับอันนี้
อันนี้ฝาสูงละ
อืม
ฝาสูงนี่มันข้อดียังไงพี่เจมส์
บูทน้ำมันได้เยอะครับ
ก็คือใช้อากาศบูตปั๊มน้ำมันได้อีก
อืม
ใช่ครับ
มันต่างจากตัวนี้
เพิ่ม น้ำมันได้เยอะขึ้นครับ
อ๋อเหมือนปริมาณซีซีน้ำมันในรอบที่เท่ากันตัวนี้จะปั่นน้ำมันได้เยอะกว่า
อืม
ใช่ครับ
อืม
นะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ที่เป็นช่างเฉพาะทางแท้ๆ
อืม แต่ลูกเดิมถือก็ยังใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อยู่ครับ
เราปรับให้มันแรงขึ้น
ใช่ครับ
อ่า เอาเลยลุยเลยคราวนี้ถอดออกมาได้แล้ว
อันนี้คือลูกเดิม อันนี้คือลูกของพี่อู๊ด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าตัวนี้จะทำให้แรงก็คือต้องเปลี่ยนฝาบนถูกไหมพี่เจมส์เปลี่ยนฝาบนเป็นสูงแบบนี้
ใช่ครับเปลี่ยนฝาบน
แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปั๊มให้เป็น12มิล
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เราซื้อสำเร็จอย่างนี้เลยก็คือจากพี่อู๊ดที่มันทำไว้แล้ว
ใช่ครับแล้วก็ยกใส่ได้เลย
โอ้
อ่า
โอเค
โอเค เอาลุยต่อเลยค่ะ เอาแล้วลงอาคมแล้วพี่วิน
แจ๋ว
<laughs> ไปเที่ยวอะไรนะ
พารากอน
<laughs>
12ตอนนั้นเจมยังเด็กอยู่เลยนะ นี่มันโตเต็มหนุ่มแล้วเนี่ย
อืม โตเต็มหนุ่มโตไงว่าโตเต็มหนุ่ม
หน้าเด่นหางดอกเนี่ยของแท้เนี่ย ไปลูก หน้าเด่นหางดอกนะเนี่ยเจอหนาวยังวะบนไร่เรา โอ้เย็นเย็นจนยักกระบาลอะไม่โอ้โหไม่เอาอ่ะ
เอาเส้นทำไม
ทรมานขึ้นขานั้นอยู่เลย
กระสองเส้นทำไม
ยังไม่ได้ขึ้นจะทำเลย
ผม บอกไปหอมหน้าเด็ก หน้าไม่แก่
ได้ เต็มเลย ตะคงตะขอเอฟเอฟ
ไอโยมก็วิ่งอย่างเดียว
ยายรู้เลยนั่งเขาไม่เอาไม่นั่งอ่ะ
เอ๊ะ
นั่งไม่ได้ต้องถอยประตู
ปิดไฟหน้าได้
ประตูก็จะหลุดดาบก็เขียว จบที่เราเบาที่สุด
ครับ
เสียบไหมวะ
ถ้าตรงนั้นเขาใส่ปั๊มแล้วเราขันโมเล่แทนแล้วกัน จบที่เราเบาที่สุดตอนตัวสุดท้ายกูปิดจ็อบอีกแล้ว
กูเบื่อมากเลยอ่ะ ตันแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บผมแยกน้ำมันแป๊บนึง
นั่นเหตุปั๊บคือดังผลไม้
ตันแล้วเนี่ย
ครับ
คนแก่ต้องคนดีวิ่งเตยผลไม้ติดแค่
เปลี่ยนจาก
แป๊บนึงพี่นะ พักเนี่ยว่าถอดแป๊บหมดเลย ลองท้าดู ยังไม่ขึ้นแป๊บเลย ยังเลยยังนิ่งอยู่เลย เอาครับ
เรื่องของแม่
เป๊ะ
เป๊ะช่างบอกเป๊ะ
เอาไข่ดิ
ลงอาคมแล้ว อ้วนจบแล้วอ้วนจบงานแล้ว
จบที่เราเบาที่สุดเนี่ยเบื่อจริงเนี่ย ถ้าตรงนั้นเขาใส่ปั๊มแล้วน็อตขันมูเล่นัดณขอขันแล้วกัน
นะครับจบ
แถวนี้ใครก็ได้
มาช่วยกูเปิดร้านด้วยนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะคนทำหม้อน้ำก็จะแก้ให้เขาจะไม่ว่า ช่วงนี้เขาดูแลเมียก็อยู่
นะ
นี่เอาอะไรอ่ะมา
ขณะนี้ก็เวลา
แมวขอเขา
ค่อนข้างที่จะ ดึกดื่นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่หม้อน้ำเสร็จก็เรียบร้อย
เข้าเหรอ
finish และเราก็จะได้ไปดู เจ้าเมาคลีวิ่งกันนะคะ
กี่หมื่นได้พี่คันนี้
ใช่ ดูที่สภาพแสนกว่าบาทไอ้นี่หลักหมื่น
เลย
ใส่หม้อน้ำแล้วค่ะ
แต่นี้ก็อยู่ประมาณเกือบ200,000 180,000 190,000
อันนี้ CJ อะไร
ไอ้นี่มันเป็นจิ๊บญี่ปุ่น
ติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกัน พรุ่งนี้ตอน test วิ่งว่าอาการรถจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
อันนี้ CJ
เสียงเสริงมันจะ
CJ แท้
กระปี้กระเป๋าแค่ไหน
ไอ้นั่นอยู่ประมาณ 250,000
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้
<laughs>